คนดีก็อยู่ในนี้ คนชั่วก็อยู่ในนี้ แค่เบิ่งเจ้าของนี่เห็นทุกอย่างเลย คนเบิดโลกนี่ นิสัยทั้งเบิดนี่ แนมเข้ามาในตัวเจ้าของเบิ่ง ถ้าแนมจนละเอียดเห็นพอแล้วเราสิเห็นเบิดเลย ทั้งนิสัยหยังต่างๆ ความเข้าใจหยังต่างๆ แต่จั่งบอกว่าเบิ่งตัวเจ้าของนี่ เหมือนเบิ่งทั้งจักรวาล มีทุกอย่างเลย นี่แค่บ่แม่นเรื่องของความคิด บ่แม่นเรื่องของอารมณ์ มันก็เป็นเรื่องของกาย เซลล์เม็ดเลือด เซลล์หยังต่างๆ พันธุกรรม ในนี้เบิด ละเอียดลกลึกลึก ตาเปล่าแนมบ่เห็นเลย กล้องบางชนิดก็แนมบ่เห็น ต้องใช้กล้องที่มันแนมซูมอันนี้อีหลีจั่งเห็น DNA นี่มันก็ฝังไปนำผิวหนัง เนื้อหนังหยังต่างๆ ตามร่างกาย มันย่อเข้าไปปุ๊บ เราสิเห็นเป็นอาณาจักรของมัน เป็นเหมือนจักรวาลที่กว้างใหญ่ มีที่สิ้นสุดคือกัน
เห็นจั่งใดซั้น
ตัวเจ้าของ ป๊าเข้าใจว่าป๊าต้องเห็นบ่ ป๊าจั่งสิเข้าใจตัวเจ้าของ แค่เรารู้ว่ามันมีอยู่ แค่เข้าใจว่ามันมีอยู่ เข้าใจว่ามันเป็นจั่งซี้ รู้ว่ามันเป็นจั่งซี้ กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม วันนี้คือสติปัฏฐาน ที่ตั้งของสติ ที่ตั้งของความรู้ตัว ความระลึกได้ ความรู้ตัว ระลึกได้ในกาย รู้ตัวในกาย ระลึกได้ในเวทนา รู้ตัวในเวทนา ระลึกได้ในจิต รู้ตัวในจิต ระลึกได้ในธรรม รู้ตัวในธรรม
เอามึงแต่ลมเด้อ มาดูแต่ลม
มันก็แค่เข้าใจตัวเจ้าของเท่านั้นเอง บ่มีหยัง
ธรรมะไม่ได้อยู่ภายนอก คนซุมื้อนี้คือฆ่าตัวตายกันหลายแท้ เมื่อวานก็ ข่าว นี่เนาะพระครูเพิ่นบอก อัตตนวินิบาตเจ้าของหลายแฮง
ถูก
เรื่อง แก้ปัญหาเจ้าของบ่ได้
มันบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด มันก็คือคนว่ามืดแปดด้าน มันแต่ลืมนับสองด้าน ด้านบนกับด้านล่าง แต่ก็เคยเป็นจั่งซั้นนะมืดแปดด้าน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ แนมไปข้างบน อ๋อ นี่เด้ แนมไปข้างล่างนี่ก็คือกัน
มันจะได้มืดไปได้
นี่ด้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่
เบิดทุกด้านเลย
แม่น เหลือแต่ด้านบนกับด้านล่าง สายตาคนนี่สิแนมแต่ด้านหน้า นี่สิแนมจั่งซี้ บ่ค่อยแนมด้านบนกับด้านล่าง เพราะมันบ่เห็น
แล้วเขาสิอันนี้จั่งใดพวกนี้มันสิแก้จั่งใดบางคนก็เฒ่าแล้วเดะ อายุสิ70ใกล้สิตายแล้วก็ยังฆ่าตัวตายเจ้าของถิ่มไปซื่อๆ
ความคิดนี่แหละ คิดว่า คิดหลาย คิดไปเอง หยังก็คือว่าคิดสั้น แต่ที่จริงมันคิดหลายเดะ มันบ่ได้คิดสั้น มันคิดหลายคิดจนว่า จนมันไปสรุปบั้ง เชือก กับกระโดด <laughs>
อันนี้มันคำป้อมก็ยังบ่หลายอายุไป30กว่า เด็กน้อยๆวัยรุ่น ถ้ามันปล่อยให้ไปตามกาลตามเวลาไปซื่อๆมันก็ อันนั้นอยู่
มันหลายสาเหตุนั้นแรง เอ้ย